สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone นะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับจะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วย อยากจะดูโปรของ iPhone รุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับหรือว่าอยากจะให้ผมนำ iPhone รุ่นไหนมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาล่าสุดเป็นราคาสำหรับเดือนใหม่นะครับซึ่งก็จะนำมาให้ดู 2 รุ่นสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้น iPhone 15 Pro Max ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับส่วนถ้าเป็น 15 Pro ขนาดหน้าจอ 6.1 นิ้วใครชอบจอใหญ่แนะนำ 15 Pro Max นะครับส่วนถ้าชอบเป็นจอเล็กก็แนะนำเป็น 15 Pro ทั้ง 2 รุ่นราคาตอนนี้ต่างกันอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทนะครับซึ่งคลิปวันนี้ผมสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นมาให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับชอบแบบไหนเดี๋ยวลองมาดูราคากันนะครับว่าซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 3 กรกฎาคมปี 2024 เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับซึ่งเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดในแอป Lazada ตอนนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 46,500 นะครับดูตรงนี้ราคาอาจจะยังลดไม่เยอะเท่าไหร่แต่รอวันที่ 7 เดือน 7 นะครับราคาลงไปเหลือประมาณ 40,000 ถึง 41,000 อย่างแน่นอนนะครับวิธีการจ่ายเงินถ้าเราสั่งซื้อเราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะจ่ายแบบไหนไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับการโอนผ่านทางธนาคารการจ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือว่าการผ่อนชำระนะครับก็เลือกได้เลยเราสะดวกแบบไหนในส่วนของสีมีให้เลือก4สีนะครับความจุมี3ความจุเริ่มต้นที่256 GB สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีส่วน iPhone 15 Pro จาก Lazada ก็ขายโดยทางร้าน Apple เหมือนกันนะครับเป็นร้าน LazMall เพราะฉะนั้นถ้าเราสั่งซื้อมั่นใจได้เลยว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาล่าสุดขายอยู่ที่ 27,700 นะครับวิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันเลยนะครับเก็บเงินปลายทางหรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้เขาให้ผ่อนสูงสุด 10 เดือนสำหรับสีมี4สีนะครับความจุมี 4 ความจุรุ่นนี้เริ่มต้นที่128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดจากทางด้านแอป Lazada สำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับซึ่งผมได้เลือกเอาร้านที่มีราคาถูกที่สุดมาให้ได้เลือกซื้อแล้วนะครับชอบรุ่นไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาเริ่มต้นที่ 46,500 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนได้จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีครบทุกสีความจุมี256แล้วก็512 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีส่วน iPhone 15 Pro นะครับก็ขายโดยทางร้าน iStudio เหมือนกันตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาเริ่มต้นที่ 38,600 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะครับสำหรับสีมีครบทุกสีความจุมีครบทุกความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้ดูกัน 2 ร้านชอบร้านไหนชอบรุ่นอะไรนะครับก็เข้าไปสั่งซื้อหรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างจากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro นะครับเป็นราคาใหม่โปรใหม่สำหรับเดือนกรกฎาคมเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 15 Pro ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 28,200 สำหรับการย้ายค่ายนะครับแล้วก็พิเศษถ้าเราสั่งออนไลน์ก็ใส่โค้ดรับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เลือกนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 29,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 30,300 นะครับโปร 1199 ราคา 31,800 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 29,200 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 ซึ่งโปรนี้มีค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาทอีกโปรหนึ่งก็จะเป็นโปร 1699 เหมือนกันนะครับราคา 29,200 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 15 เดือนนะครับเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 29,200 ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 38,200 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 29,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ราคา 30,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 30,800 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ถ้าเป็นโปร 899 ราคา 32,300 โปร 699 ราคา 33,400 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 37,700 บาทนะครับส่วน iPhone 15 Pro Max จากทางด้านค่าย True นะครับสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 37,600 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 โปร 1499 ราคา 38,700 โปร 1199 ราคา 40,200 ทุกโปรนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 37,600 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 38,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,247 บาท โปร 1199 ราคา 40,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 37,600 ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 36,600 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,247 บาท โปร 1499 ราคา 37,700 โปร 1199 ราคา 39,200 ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 39,200 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โปร 899 ราคา 40,700 โปร 699 ราคา 41,800 เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 46,200 บาท สั่งออนไลน์มีโค้ดลดราคาเพิ่มให้ 1,000 นะครับ นี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro จากทางด้านค่าย True นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย AIS นะครับ iPhone 15 Pro ลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 28,200 ย้ายค่ายลด 1,000 นะครับ เหลือ 27,200 ความจุมีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุสำหรับสีมี 4 สี ส่วน iPhone 15 Pro Max นะครับ เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 36,600 ย้ายค่ายลด 1,000 เหมือนกันนะครับ เหลือ 35,600 รวมถึงถ้าเรามี AIS Point ก็นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกด้วยสำหรับความจุมี 3 ความจุนะครับ สีมี 4 สี วิธีการสั่งซื้อไม่ว่าจะเป็น 15 Pro หรือว่า 15 Pro Max นะครับ สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ AIS แต่ว่าถ้าเราสั่งออนไลน์ไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกจะสั่งออนไลน์นะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปร ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 15 Pro ความจุ 128 GB โปรโมชั่นลดราคาพิเศษล่าสุดนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 29,200 ย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เลือกนะครับ แบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 29,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,000 นะครับโปร 1499 ซื้อได้ที่ราคา 30,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 โปร 1199 ซื้อได้ที่ราคา 31,800 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 33,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับ ส่วน iPhone 15 Pro Max ความจุ 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple โปรโมชั่นพิเศษซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 37,600 นะครับย้ายค่ายลดให้อีก 1,500 บาท แพ็กเกจเน็ตรายเดือนแบบแรกเป็นอินเทอร์เน็ตรายเดือนเดือนละ 1699 ซื้อได้ที่ราคา 37,600 ค่าเน็ตล่วงหน้า 5,000 โปร 1499 ราคา 38,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 4,000 โปร 1199 ราคา 40,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,000 นะครับ แล้วก็โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 41,700 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 บาท ทุกโปรนะครับ มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน อยากจะผ่อนได้เป็นโปร dtac สบายเปย์นะครับ ผ่อน 0% ได้เลย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับ ก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับ iPhone 15 Pro Max แล้วก็ 15 Pro เป็นราคาใหม่สำหรับเดือนกรกฎาคม ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ